สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้ว่างมาตอบให้กับทุกคน วันนี้นะคะมีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะจัดอันดับในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สิบ ประเทศที่มีการนอกใจมากที่สุดในโลกนะนะคะ จากเว็บไซต์เขาเรียกว่า Sexual Out นะคะ ก็คือพิมพ์จะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะ ใครอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดอะไรต่างๆพวกนี้ก็ในลิงก์นั้นได้นะคะ เขาได้เผยสถิติ สิบ ประเทศที่มีการนอกใจมากที่สุดจากการทำแบบสอบถามจากประชากรนะคะ หนึ่งพัน คนที่ยอมรับว่าเคยนอกใจนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าข้อมูลเนี้ยมันเป็นการ จุ่มในกลุ่มหนึ่งนะคะดังนั้นนะ คนดีคนไม่ดีคนนอกใจคนรักเดียวใจเดียวมันมีทุกที่ทุกประเทศทั่วโลกนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ประเทศไหนนะคะ อ่าเป็นอันดับหนึ่งเรามาเริ่มกันจาก อันดับสิบก่อนนะคะ อันดับสิบนะคะอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยบ้านเราเลยนะคะออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจากการสุ่ม หนึ่งพัน คนนะที่ยอมรับการนอกใจมาว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็คือ อ่ามีการนอกใจกับคนที่เรารักจาก relationship จากการแต่งงานหรือว่าพวกนี้นะคะออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีความหลากหลายนะนะคะคนไทยก็อยู่เยอะการทำมาหากินที่นู่นก็ง่ายเหมือนกันนะคะเรามาดูอันดับที่เก้านะคะประเทศโรมาเนียโรมาเนียนะคะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะโรมาเนียอยู่ทางไหนนะ อ่าพิมพ์ไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหนของโลกนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นหากพิมพ์จำไม่ผิดนะคะโรมาเนียนี้ก็คือ เขาเรียกว่านะคะเศรษฐกิจเนี่ยพอๆกันกับที่ไทยเรานะนะคะหากจำไม่ผิดมีพี่คนไทยคนหนึ่งเขาแต่งงานไปอยู่ที่โรมาเนียแล้วทีนี้ก็คือรายได้ขั้นต่ำสูสีกับบ้านเราเลยดังนั้นก็จะไปอยู่ที่ไหนก็ศึกษากันหน่อยนะคะอันดับที่เก้ามาแล้วนะคะอันดับที่ แปดนะคะอันดับที่แปดประเทศไม่ไกลจากบ้านเรานะคะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาวไทยแต่งงานไปที่ญี่ปุ่นเราก็เยอะนะคะและญี่ปุ่นนะเป็นหนึ่งในประเทศที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยมากที่สุดนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่พิมพ์เพิ่งจะออกคลิปเนี่ยไปเมื่อวันสองวันที่แล้วนะคะญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ติด การนอกใจนะคะอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับต่อมานะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะอันดับที่เจ็ดประเทศไหนบ้างนะ รัสเซียเมืองหนาวๆนู่นเลยนะคะรัสเซียอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะที่มีการนอกใจคู่รักคู่ครองของเราเราจะแต่งงานไปหนุ่มประเทศไหนนะก็ดูให้ดีๆนะคะว่า ผัวเขาเมียเขาหรือว่าอะไรต่างๆ พวกนี้หรือเปล่าผู้ชายโสดจริงโสดปลอมนะคะ ต้องเช็คดูให้ดี อันดับต่อมานะคะ อันดับที่เท่าไหร่นะ อันดับที่หกนะคะ หนุ่มเมืองน้ำหอมนะ หล่อแมน handsome ฝรั่งเศสนะคะ ประเทศที่โรแมนติกนะคะอ่าอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงไทยแต่งงานไปฝรั่งเศสก็เยอะนะ ฝรั่งเศสเนี่ย ขึ้นชื่อว่าหากคุณจะอยู่ไปอยู่ที่ประเทศนั้นนะ ก็จะต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนะ มีคนหนึ่ง request มาว่าให้เอาเรื่องราวของประเทศฝรั่งเศสมาเล่าสู่กันฟัง คลิปต่อไปพิมจะทำเรื่องราวของประเทศฝรั่งเศสนะคะ หลังจากที่ไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ ใครอยาก request ให้ทำคลิปประเทศไหนก็ลอง request มานะคะ อันดับที่หกมาแล้ว อันดับที่ห้าไม่น้อยหน้านะคะ ประเทศบราซิล บราซิลนะคะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในหลายคนก็จะสงสัย เฮ้ย ประเทศไทยติดกับเขาหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะคะ <laughs> ประเทศไทยติดแน่นอนนะคะ ติดแน่นอนใจเย็นรอกันก่อน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีอัตราการนอกใจนะ อันดับต่อมานะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆกัน พิมพ์ว่าข้อมูลอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะ ประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนไทยเรานะ เรื่องการมีกิ๊กมีกุ๊กมีกั๊กเนี่ย พิมพ์ถือว่า ค่อนข้างที่จะเยอะ ใช้คำนี้ละกัน เพราะว่าเมื่อก่อนที่ทำงานนะ พวกที่รู้จักนะ เขาก็แต่งงาน เขาก็ยังเลี้ยงนักศึกษา เขาเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ มีกิ๊ก มีกุ๊ก มีกั๊ก คุณเห็นนะ พวกดารานักแสดงในหลายคนนะ นะคะ ก็สามีเขาก็มีกุ๊กมีกิ๊กกันหมด ดังนั้นพิมพ์คิดว่า ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนนะ <laughs> ของคนไทยเนี่ย ที่มาติดอันดับที่สี่นะคะ ประเทศต่อมานะคะ อันดับสามใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ขยับขึ้นมานิดๆนะคะ ขยับขึ้นมานิดๆ ประเทศอังกฤษนะคะ อังกฤษอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ จาก หนึ่งพัน คนเนี่ยที่เขาสำรวจมานี่อังกฤษติดในนั้น อังกฤษนะ ผู้หญิงไทยแต่งงานไปประเทศอังกฤษก็เยอะนะคะ ก็เยอะมาก เป็นประเทศที่หนาวนะ หนาว แต่อย่างที่บอกนะคะว่าคนรักเดียวใจเดียวมีทุกที่คุณก็ไปเลือกดูเอาละกัน สิ่งสำคัญมากที่สุดนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าจะต้องเป็น อ่า เราจะเดทกับใครก็ต้องชัวร์นะคะว่าไม่ใช่ผัวเขาเมียเขาอะไรพวกนี้ แต่ประเทศอังกฤษนั้น คุณสามารถทำ unmarried partner visa ได้แม้ว่าผู้ชายเขาจะไม่หย่านะ อันนี้ก็คือมันยืดหยุ่น มันยืดหยุ่นนะคะ อันดับต่อมานะ เดาเดาเดากันนะคะ อันดับที่สองนะ ไม่หนีไปไหนนะคะ เยอรมนี เยอรมนีนะคะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะคะ ถือว่าเยอะมากๆ เท่าที่พิมพ์เข้าไปอ่านในกลุ่มสาวไทยในเยอรมันนะ เขาบอกว่า ก็คือหากเป็นการหย่าร้างกันนะคะ ก็คือจะเสียค่า อะไรเสียค่าใช้จ่ายเยอะดังนั้นก็คือ ก็ทนทนกันไปนะคะ บางคนก็แอบจะมีกุ๊กมีกั๊กผัวน้อยเมียน้อยนะคะ พิมพ์เคยเห็นมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะเขาแต่งงานไปอยู่ที่เยอรมันนี่นะเขาเคยมาคอมเมนต์นะว่าเขาก็มีอ่า เขาเรียกว่าผัวน้อยนะคะเขาก็ซุกผัวน้อยไปเหมือนกัน อันนี้คนไทยนะดังนั้นนะก็ก็ดูกันเอาให้ดีๆนะ อันดับต่อมาอันดับที่หนึ่งนะเดาเดาเดาแล้วก็เดากันนะคะเพื่อนว่าจะเป็นประเทศไหนแต่โดยส่วนตัวของพิมพ์นะ พิมพ์จะบอกนะคะว่าเท่าที่ปีประสบการณ์ที่มาอยู่นะพิมพ์ยังไม่ค่อยเห็นที่มันเป็นรูป รูปแบบที่ชัดเจนมากจากเท่าไหร่นะคะ อันดับหนึ่งนะคะอเมริกา อเมริกา เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีสถิติการนอกใจมากที่สุดจากการสำรวจ หนึ่งพัน คนในการที่จะ มาดูนะคะว่านอกใจยังไง คือโดยส่วนตัวของพิมพ์นะ พิมพ์จะบอกนะคะว่า อเมริกามันเป็นประเทศใหญ่ พอมันเป็นประเทศใหญ่ปุ๊บนะคะ ก็คือคนมันก็มาหลักจากหลากหลายเชื้อชาติเหมือนกัน แต่เท่าเทียมกันกับอ่า ออสเตรเลียที่แบบหลากหลายเชื้อชาติ แต่อเมริกานั้นนะคะ ก็คือมันแล้วแต่รัฐ บางรัฐนั้นเขาก็คือมีขนบธรรมเนียมที่แตกต่างไปนะคะ ดังนั้นก็ดูเอาแต่เท่าที่พิมพ์มาอยู่เนี่ยประมาณเกือบสิบปี พิมพ์จะบอกนะคะว่าในเรื่องของ ที่ผู้หญิงไทยฟ้องการหย่าร้างเนี่ย เรื่องชู้นี่ไม่ค่อยจะเป็น top number one นะนะคะไม่ค่อยจะเป็น top number one ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของเรื่องอื่นนะคะเรื่องอื่นมากกว่าดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะ ก็พิจารณาดูเอาละกันแต่อเมริกานั้นคุณจะมาอยู่อเมริกาด้วยวีซ่าที่ไม่แต่งงานอย่างกรณีที่เป็นวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าแต่งงานนี่ผู้ชายต้องโสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะต่างกับอ่าในประเทศอื่นๆที่ในนี้มีอังกฤษใช่ไหมแล้วก็เยอรมันนะคะที่สองประเทศนี้ที่แบบว่า คุณนั้นนะคะสามารถไปด้วย unmarried partner visa ได้นะคะแต่อเมริกาคุณมาไม่ได้นะดังนั้นอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังพิมพ์จะแปะลิงก์ของอ่า อ่าเขาว่าเรียกว่าอะไรนะเว็บไซต์ต้นเรื่องไว้ในคำอธิบายนะคะพอดีพิมพ์เข้าไปอ่านแล้วก็เออ น่าสนใจนะน่าสนใจก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆนะคะก็ไม่ต้องไปถึงขนาดว่าเฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วเราทำให้เราปอดแหกนะที่จะเรียกว่าปอดแหกแล้วกันที่จะไปดงไปเดทกับเขาแต่เราก็คือดูเขาดูเรานะคะอย่างที่บอกนะคะว่าคนเรามันมีทั้งคนรักเดียวใจเดียวและไม่รักเดียวใจเดียวมันขึ้นกับว่าเราจะดูคนตรงไหนเท่าที่มาอยู่นะคะยังไม่ยังไม่เจออะไรที่แปลกๆแบบนี้นะคะวันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครที่ให้พิมพ์ทำคลิปประเทศไหนนะก็ request มาได้นะคะคลิปต่อไปจะเป็นของฝรั่งเศสที่พิมพ์จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณทุกๆคนค่ะ